อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจะโดนของเขา อันนี้มัน 35หรือไง ปลานี่มันเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวลง YouTube หน่อย ปลาย่างตัวเท่าไหร่เหรอ ส้มตำเขาเมื่อกี้เราซื้ออันนี้อะกับส้มตำเนี่ย 80 บาท
ได้ได้
ปกติขายปลาตัวเท่าไหร่เหรอคะ จะบอกคนใน YouTube หน่อย ย่างไก่อะปลาตัวเท่าไหร่นะคะ
ปลาตัว50 บาท
ปลาตัว50ไก่ชิ้นละ
ไก่นี่35
35
ปีกน่อง
แล้วส้มตำถุงเท่าไหร่
ตำอะไรล่ะ
ตำไทยตำไทย
เท่าไหร่ครับ45ครับ
อ๋อทำไต45
80 บาทจ้า
จ่ายไปแล้วไง เดี๋ยวจะได้บอกลูกค้าว่าส้มตำ45 ปลานี่50 บาท ย่างสวยมาก ส้มตำตำแล้ว
ฮะ